องค์การนิสิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือมมส.เป็นหน่วยงานล่าสุดตอนนี้ที่ออกมาแสดงจุดยืนและประกาศยกเลิกกิจกรรมโซตัสและกิจกรรมที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนทุกรูปแบบรวมถึงกิจกรรมขององค์กรนิสิตสโมสรนิสิตหรืออื่นๆที่มีความเกี่ยวข้องหรือมีกิจกรรมในลักษณะดังกล่าวโดยระบุว่าองค์การนิสิตมมส.ยืนยันว่าปีนี้กองกิจการนิสิตองค์การนิสิตและสโมสรนิสิตคณะต่างๆมีรูปแบบการจัดกิจกรรมรับน้องอย่างสร้างสรรค์ปราศจากกิจกรรมโซตัสและการละเมิดสิทธิมนุษยชนหากพบว่ามีการกระทำหรือการจัดกิจกรรมในลักษณะโซตัสและเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนทั้งในระดับสาขาวิชาคณะและมหาวิทยาลัยก็จะมีการยุติกิจกรรมนั้นโดยทันทีไม่ว่าจะมีข้ออ้างใดๆก็ตาม
ค่ะ
นะคะโดยทั้งนี้อ้างอิงตามประกาศของกระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์และวิจัยและนวัตกรรมนั่นเอง
อืม
คือก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีหลายๆมหาวิทยาลัยนะคะเขาก็ออกมาที่จะเหมือนกับมาต่อต้านมายกเลิกระบบนี้หนึ่งในนั้นก็คือเกษตรศาสตร์บางเขนนะคะแล้วก็รวมไปถึงมหาวิทยาลัยขอนแก่นด้วยที่ออกมาประกาศยกเลิกกิจกรรมโซตัสทุกกิจกรรมที่อาจจะละเมิดสิทธิมนุษยชนนั่นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ